สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง ที เอ็น เค ยี่สิบแปด Channel นะครับ ครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Last Island of Survivor นะครับ ครับวันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์เกิดตรงไหนสร้างตรงนั้นนะครับ ก็คือวันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟดินแดนรุ่งอรุณนะครับ ก็คือมีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเขาคอมเมนต์มาด้วยนะว่าอยากให้ลงเซิร์ฟนี้นะ ต้องบอกตามตรงเลยว่าผมก็เคยลงมาแค่แบบฟาร์มถังนะครับ หาตังค์ไม่เคยสร้างบ้านเลยนะ บอกเลยว่างงมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยเข้ามานะครับ เคยน่าจะเคยแบบว่าแค่เข้ามาแบบไม่ได้ทำอะไรนะ แบบไม่เคยสร้างบ้านอะไร อาจจะมา อ่าฟาร์มถังหรือไม่ก็มาบอดฟาร์มถังนะครับ เก็บตังอะไรประมาณเนี้ย โอเค ตรงนี้ตอนนี้เราก็เกิดตรงนี้นะ ตรงนี้ก็น่าจะใกล้กับท่าเรือหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้ก็มีน้องฟ้าเขาลงมาล่วงหน้าแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ติดธุระก็คือตอนนี้ก็ตามน้องมานะ ก็เดี๋ยวมาสร้างบ้านที่ผมเกิดเลยแล้วกัน มาเดี๋ยวก็อาจจะฟาร์มไม้รอน้องนะ ไม่รู้น้องอยู่ตรงไหน จากที่คุยกับน้องฟ้า น้องฟ้าบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นี่คุณแบบว่าพรตึงๆเยอะนะ มาเดี๋ยวลองรับน้องเข้าตี้ดู โอเค น้องอยู่ใกล้ๆพอดีเลยนะครับ ครับ แล้วก็มีคนชื่อจีนจีนหนึ่งนะครับ ก็คือเคยเจอกันเมื่อเมื่อเซิร์ฟเอ่อนานมาแล้วนะครับ ก็คือเคยลงพวกเกาะรุ่งอรุณนะ ที่เขาเคยแจกบ้านผมถ้า เอ่อไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะจำได้ไหม โอเค เดี๋ยวบอกน้องก่อน เกิดตรงนี้ โอเค ว่าจะไปสร้างตรงนั้นล่ะ <laughs> โอเค มันสร้างได้ใช่ปะ เดี๋ยว โอเค ก็สวยมาก ก็คือผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันใกล้กับท่าเรือนะ เดี๋ยวต้องลองวางบล็อกดูนะ ไม่แน่ใจว่าจะสร้างได้หรือเปล่านะครับ โอเค ฟาร์มของก่อน นี่ก็จะฟาร์มของที่ใช้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกไม้พวกหินนะ น้องบอกน่าจะได้นะครับ สร้างบ้านตรงนี้ บอกเลยว่าไม่เคยมาลงเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนจะเดือดนะครับ บอกเลยว่าอยากเดือดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คืออยากยิงคนอยากโดนยิงให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะ มา เออ แล้วก็คนจีนอ่ะเขาเขาจริงๆไม่ใช่คนจีนนะ เขาแค่ใช้ชื่อจีนนะ เหมือนว่าจะเจอบอทลูกซอง อืม โอเค มาได้ลูกซองด้วย ก็คือว่าคนชื่อจีนอ่ะ จีนหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าอยากให้มาลงเซิร์ฟ อ่า เกาะรุ่งอรุณหรือไม่ก็ดินแดนรุ่งอรุณนะครับ เหมือนว่าเขาอ่ะชอบเล่นโซโล่แล้วก็ลงโซลงเซิร์ฟพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น <laughs> เป็นครั้งแรกเลยนะที่มาลงดินแดนรุ่งอรุณนะครับ โอเค มาเดี๋ยวถามน้องว่าจะสร้างแบบไหนดี เอ่อ ผมก็กลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อนะ แบบว่าเอาแปลนอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวลองถามน้องดู เอาแบบ สี่บล็อก หรือ วางแปลนดี โอเค เดี๋ยวปรึกษาน้องก่อน ก็คือผมก็กลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ แบบว่าเราวางแปลนเอา เพราะว่าผมก็ยังทำสร้างบ้านไม่ค่อยเก่งนะ อาจจะ วางสี่บล็อกแล้วก็ให้น้องฟ้าเขาแต่งเติมอีกทีนึงนะครับ น้องฟ้าเขาก็ค่อนข้างจะสร้างบ้าน อ่า น้องบอกสี่บล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปวางสี่บล็อกแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องเขามาคอยแต่งเติมให้อีกทีนึง คือน้องฟ้าเขาก็มีแปลนมีอะไรคอยเขาสร้างบ้านเก่งนะครับ มาเดี๋ยวเราวางตรงนี้เลยละกัน โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็สร้างแบบง่ายๆนะ เดี๋ยวค่อยให้น้องเขาตกแต่งอีกทีนึง ว่าจะทำแบบไหนนะครับ สี่บล็อกเลย โอเคครับ หลังจากที่สร้างบ้านเสร็จแล้วผมก็ออกไปฟาร์มแร่ ฟาร์มไม้ ฟาร์มหินมานะ ตอนนี้ก็คือต่างคนต่างฟาร์ม ต่างคนต่างแยกไปฟาร์มเลยนะ น้องก็ไปฟาร์มแถวๆท่าเรือนะครับ ตอนนี้ก็วางเตาแล้ว อ่า เอาของเข้าวิวไปก่อน โอเค ยัดไปให้หมดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้น้องก็วางกล่องมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามีกล่องอะไรบ้างนะ โอเค อันนี้จะเป็นพวกแร่ โอ้ ได้กลเบาแล้วนะ โอ้ ไม่รู้ว่าน้องฟ้าไปเอากลเบามาจากไหนนะครับ มา อันนี้กล่องเปล่า โอเค เดี๋ยวเอาไปฟาร์มอะไรดีกว่าครับ จะได้ให้น้องเรียนกลเบานะ เซิร์ฟนี้ผมก็กะว่าจะให้น้องเขาเป็นคนเรียนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เข้ากะและอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาช่วยฟาร์มสักเท่าไหร่นะ มา เดี๋ยววางโต๊ะก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาอะไรไว้ให้น้องเรียนปืนนะครับ โอเคครับ ผมก็ออกมาฟาร์มถังสักพักนึงนะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวจะเอาของไปย่อยที่ตรงร้านค้าตรงนี้นะครับ เหมือนว่าน้องฟ้าเขาจะเจอคนนะ เห็นเขายิงกันใหญ่เลย เดี๋ยวผมลองวิ่งไปดูก่อน เผื่อว่าจะช่วยอะไรน้องได้นะ เหมือนแบบว่าตรงนี้เดือดมากเลยนะครับ ก็คือเห็นน้องฆ่าไปหลายคนแล้ว ดูดิ อันนี้ก็คนหนึ่งแล้ว แต่คนตรงนี้น่าจะแบบเยอะมากเลยนะครับ กำลังปั่นป่วนกันอยู่เลย อ่า มีอะไรไหมเนี่ย โอ้โห ตัวเปล่า เหมือนมีคนมาอีกแล้วนะครับ อุ้ย โห ถือโต้มาเลยอ่ะ ห้าสิบ อืม อ้าว น้องทำอะไร <laughs> อุ้ย อุ้ย ยิงไม่โดน โอ้โห จะตายแล้วผมเนี่ย เอ้า น้องน่าจะลูกกระสุนหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
Follow me.
ที่นอนวางที่นอนเหรอ โอ้ย ของเพียบเลยนะฮะ โอ้ที่นอนเต็มเลย เตียงเต็มเลย เฮ้ย มาแล้ว โอ้ย เรียบร้อย โอเคครับ หลังจากที่เมื่อกี้นี้โดนฆ่าไปผมก็เลยตัดสินใจออกไปฟาร์มนะ ตอนนี้บ้านก็เริ่มขยับขยายนะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อันนี้น้องฟ้าก็ตกแต่งแล้ว น่าจะยังไม่ได้ใส่กลอนประตูนะ <laughs> ไปผมก็โอ้โห ศพเพียบเลยนะครับ น้องบอกว่าได้อะไหล่มาแปดร้อยเลยนะ ไม่รู้ว่าไปได้มาจากไหนนะครับ ไปเดี๋ยวเราเอาของเข้าบ้านก่อน ตอนนี้ผมก็ออกไปฟาร์มมานะครับ ของก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ อ่า บอกเลยว่าตอนนี้บ้านเรา โอ้โห เตารอบห้องเลยนะครับ โอ้โห คือตอนแรกเห็นข้างนอกก็ว่าเยอะแล้ว ข้างในเยอะกว่าอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาของเข้าบิว แล้วก็เอาของเก็บก่อนแล้วกันนะครับ ของค่อนข้างจะเยอะอยู่ โอเคครับ เหมือนว่าตอนนี้เราจะมีเพื่อนบ้านแล้วนะ เมื่อกี้ผมก็มาตอนเขากำลังสร้างบ้านนะ ผมโดนอิโต้ไปแล้ว มา มาแก้คืนหน่อย เมื่อกี้ผมโดนเขาฟันไปแล้วนะครับ ออกมา ออกมา มาไฟกันหน่อย <laughs> มาแทะประตู เอ้า มาแล้ว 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 มา มาโดนมีดกันหน่อย น่าจะยังไม่มีปืน อุ้ย ผมโดน โอ้โห โอเค โอ้ แร่เยอะอยู่เหมือนกัน โอเค กลับบ้านก่อนแล้วกัน เอาละครับ ตอนนี้น้องฟ้าก็จะพาไปเลดนะ น้องฟ้าน่าจะเรียนปืนแล้วก็เรียนระเบิดพร้อมแล้วนะครับ มา เหมือนว่าเขาก็มีกำลังทำอะไร กำลังไฟกันอยู่หรือเปล่า โอเค ไป พร้อม <laughs> มีตัว โอเค โห แล้วปืนไม่มีสโคปด้วย วาย โดนไปสองเม็ดนะ โอเค ไป น้องน่าจะเลดหลังนี้นะครับ ไม่รู้มีของหรือเปล่า โอ้ มีเสียงเตานะ โอเค โอ้ มีคนนอนด้วย โอเค กำมะถันแร่นะครับ มีแร่อยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ มีกล่องของอยู่นะ กล่องล็อกด้วย โอเค เดี๋ยวรอน้องก่อนละกัน มีอะไรบ้างเนี่ย กำมะถันเจ็ดร้อย โอเค ก็ถือว่าพอได้นะครับ เพราะว่าอย่างระเบิดถังเนี่ยมันก็คราฟง่ายนะครับ คืออย่างช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเรารีบ raid ได้ก็ควรรีบ raid นะครับ ถ้าเจอแบบว่าบ้านที่แบบว่าขยันฟาร์มรวยๆหน่อยนะครับ โอเค
Nice!
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไป คือถ้าขึ้นวันที่สองวันที่สามนี่คือแบบระเบิดถังนี่แทบจะหมดประโยชน์เลยนะ โอเค ได้แร่มาพอสมควรอยู่เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปออกล่ากับน้องเจดสักหน่อยนะครับ ก็คือตอนนี้ที่บ้านก็มีกลเบาแล้วนะ แล้วน้องฟ้าก็คราฟกลเบาไว้ให้แล้วนะครับอ่ะ ตอนนี้ก็ไปหาล่าคนฟาร์มนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าเราได้ปืนไวมากเลย ถ้าไปเจอพวกแบบว่าขยันฟาร์มแล้วก็อาจจะปล้นแร่อะไรจากเขาได้นะครับ โอเค อืม เอาขวานตีด้วยนะ <laughs> นี่ครับ อย่างเช่นอันนี้ แต่ได้ไม่เยอะนะ ไป เดี๋ยวไปหาปล้นคนฟาร์มดีกว่า คือตอนนี้เราได้ปืนมาไว้ก็ค่อนข้างสามารถออกล่าได้นะ แต่ถ้าเขามีปืนแล้วก็อาจจะสู้ลำบากหน่อย โอเค
Hi there, don't shoot.
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ <laughs> พาน้องเจดมาจับมาแล้ว ก็คือว่าพาน้องเจดมาเล่นอยู่หลาย อี พี แล้วนะครับ ก็คือยังกะว่าจะพาจับมานะ ผมก็เตรียมพวกส่วนผสมที่จะเอาไว้ทำอาหารอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวแค่รอเวลสิบแล้วก็เดี๋ยวไปดักปลากันนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาแล้ว โอเค ตอนนี้น้องก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเวลสิบแล้วก็เดี๋ยวไปครับที่ดักปลาแล้วก็ไปดักปลากันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้องฟ้าก็จะพาไปเลดบ้านนะ บอกเลยว่าผมก็รีบนะ <laughs> กำลังจะทำงานด้วย มา เดี๋ยววิ่งไปล่อน้องให้ให้น้องแล้วกัน ผมก็มาตัวเปล่าเลยนะครับ ไม่ได้เอาปืนอะไรมาเลย ไป เอ้า ไอ้ ไอ้นี่ไม่ตาย โอ้ ยิงไม่โดนรู้มันถึกเนี่ย โอเค มาอย่าดิบบ้านเลย เฮ้ย เอ้า ไม่ปิดประตู มันหลอกล่อผมปะเนี่ย โอเค ไป เฮ้ย มันชุบปะเนี่ย กำ โอ้โห ประตูไฮ <laughs> คงจะเลทไม่ได้แล้ว ดูทรงแล้ว โอ้โห มันชุบขึ้นมาด้วย น่าจะมีของแน่เลยเนี่ย ไม่งั้นมันไม่น่าชุบมานะครับ ยังไง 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 อ๋อ น้องเลทเข้ามาแล้ว ว่าไง เพื่อนเข้ามาแล้ว เจ้าว่ายังไง โอ้โห แล้วคือประตูไฮน่าจะเลทไม่ได้นะครับ เพราะอาจจะต้องใช้ระเบิดหนักนะ โอเค เรียบร้อยมีไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็มาต่อที่อีกหลังนึงนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย ไป ไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่านะ โอ้โห มีคนนอนด้วย โห แล้วแบบเสียงเตาเงียบมากเลย ไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่านะครับ โอเค มีเหล็กอยู่นะ สองพันกว่า โอเค บิวเขาน่าจะไม่ได้ล็อกก่อนด้วยนะครับ ไป คงไม่ได้เลดบิวนะครับ โอเคครับ เหมือนว่ามีคนมาป่วนบ้านนะ อันนี้น้องเจดเขาก็เรียกมานะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหน โห หลายเท้าเลยอ่ะ ไม่รู้มีปืนหรือเปล่านะ เหมือนว่าตอนแรกผมก็บอดฟาร์มอยู่นะครับ แล้วน้องเจดบอกว่ามีคนมามา raid นะครับ ผมก็เลยรีบฆ่าตัวตายมาเลย แร่เลอเต็มเลยนะครับ โอเค ไป ไม่รู้ว่าตี้ไหนนะครับ อยู่ไหนเนี่ย โอ้น่าจะอยู่ทางนู้นนะ โอ้โห อย่างเยอะอะ โอ้โห แล้วผมยิงไม่โดนเลย กำ ซัดไปหมดแม็กเลย ยิงไม่โดนลูกสักเม็ดหนึ่งนะครับ น่าจะไม่มีปืนหรือเปล่า ไม่งั้นผมว่าผมมันคงสู้ โอ้โห สามตัว โอ้ย อีกตัวหนึ่ง มา อือโอเค โอ้โห สามคนเลยนะครับ อันนี้เป็นพวกบวกปะเนี่ย สายแท้ สายแท้ <laughs> โอเค เดี๋ยวตัดไม้เอามาปิดรูก่อนแล้วกันนะครับ เอ้า มันอยู่ไหนนี่อีกคน นึงเนี่ย
Follow me.
กำ โอ้โห สี่ตัว มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย โอเค โอ้โห ถ้าผมไม่มาตัดไม้นี่ไม่เห็นเลยนะเนี่ย แอบเนียนเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปปิดรูก่อน เอาละครับ ตอนนี้ก็มีที่ดักปลาแล้วนะ ก็คือว่าน้องเจดเขาฟาร์มทั้งคืนเลยนะครับ ฟาร์มจนเวลสิบเลยนะ แล้วทีนี้น้องเจดก็ครับ ไอที่ดักปลามาแล้วนะครับ มา เดี๋ยวรอดูปลากัน เดี๋ยวจะได้เอาไปทำอาหารม้า จะได้ขี่ม้าได้สักทีนึงนะครับ มา บอกเลยว่าอันนี้ผมก็รอมาสักพักแล้วนะครับ ได้ปลามาแค่ไม่กี่ตัวเองนะ ก็คือผมก็คราฟไอที่แร่มาแล้ว เดี๋ยวแร่เลยแล้วกัน โห ได้อันเดียวหนึ่งตัวต่อหนึ่งอันแน่เลยเนี่ย คือผมก็กะว่าจะเก็บสักสิบยี่สิบตัวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้คราฟอาหารทีเดียวนะ นี่ก็ครับ อ่า สกินได้หลายครั้งอยู่ โอเค ได้อีกแล้วนะครับ สี่ตัว โอเค ถึงเวลาที่รอคอย เดี๋ยวดูสูตรก่อนเพื่อความแน่ใจ อ่า โอเค เนื้อปลาสอง กระต่ายหนึ่ง เนื้อหมูป่าหนึ่ง ไก่ฟ้าหนึ่ง เท่ากับหนึ่งถุง โอเค เดี๋ยวลองทำสักถุงนึงก่อนละกันนะครับ เผื่อว่าผิดนะ โอเค อันนี้ไม่ใช่ เกือบแล้ว เกือบแล้ว อันนี้ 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 โอเค เดี๋ยวลองทำสักถุงนึงก่อนละกันนะครับ อ้าว ทำไมไม่ได้ อ๋อ ลืมใส่ไม้ โอเค มาเอาแค่ถุงเดียวก่อนละกัน โอเค ได้ละ สองถุง อ๋อ ทำหนึ่งครั้งได้กับสองถุงนะ โอเค เดี๋ยวทำให้เต็มเลยแล้วกัน น่าจะต้องใช้หลายถุงอยู่นะครับ เห็น เออ ผมจำไม่ได้ว่ารอบที่แล้วผมใช้ไปสามหรือห้านี่นะครับ ก็คือเหมือนว่าเขาปรับมาใหม่นะ ไม่ต้องถึงสิบก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวครับไปให้น้องด้วยนะฮะ มา เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เรียกม้ามาแล้ว เสบียง ให้เห็ด ให้เห็ดให้เต็ม สี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ไปต่อ แล้วก็ใช้อาหารถุง โอเค น่าจะใช้แค่หาห้าถุงนะครับ ไป ลองขี่ดู โอเค เรียบร้อย <laughs> ในที่สุดแล้วก็มีม้าขี่แล้ว บอกกันเลยว่าอย่างโกงนะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าขี่ม้าเนี่ยมัน มันโกงหรือว่ามันโดนแบน มันผิดกฎกติกาอะไรหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ มา มาลุยกันต่อ โอเค มา เดี๋ยวดักหน้าประตูนะ ไม่รู้จะออกมาหรือเปล่า อุ้ย โอเค ล้ม โอ้โห แล้วคือลงไปไม่ได้นะครับ ได้เท่านี้แหละครับ ข้างหน้าจะมีคนนะ โอ้โห โดนไปหลายเม็ดอยู่ครับ กว่าจะล้ม เหมือนจะเจอคนอีกแล้วนะ โอเค เฮ้ย ชื่อคุ้นๆน่ะ โอเคครับ อันนี้ชื่อจินหนึ่งนะ คนที่ผมบอก ตอนนี้เขาก็เตรียมลงมาย้ำผมแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเก็บของเข้าไปเก็บก่อนละกัน ตอนนี้ของก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เต็มตัวเลย โอ้ ปืน มีด กระสุน ยา โอ้ ของเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> โอเคครับ โอ้ย มีหัวเหล็ก ไม่แน่ใจนะครับว่าบ้านเขาอยู่แถวไหนนะ ตรงนี้ก็คือเป็นแคมป์ของน้องฟ้านะครับ ผมลืมบอกเลย ก็คือเหมือนว่าน้องฟ้าเขามาฟาร์มอยู่แถวนี้นะครับ แล้วเขาก็มอบเตียงมอบบิวให้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวของเข้าไปเก็บแล้วก่อนละกัน ก็อาจจะต้องย้ายของไปบ้านหลักนะ เดี๋ยวรอดูช่วงเวลาดีๆก่อน โอเค เสื้อเหล็กหัวเหล็ก โอเคครับ เหมือนว่าจะมีคนมาป่วนบ้านนะ
Want to go scavenging together?
ดู ดิ รถมาเลยอะ โอ้สองเท้าเลยนะ มา โอ้โหใส่ชุดอะไรเนี่ย ผมว่าผมยิงเข้าอยู่หลายเม็ดอยู่นะครับแต่คือแบบไม่ล้มนะ ไม่แน่ใจว่าใส่เซตอะไรนะผมก็ไม่กล้าลงนะครับเพราะว่ามันมีสองคน กลัวว่าลงไปแล้วอีกตัวจะชาร์จนะครับ อ่ะจอดรถด้วย ว่าไง โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยยังเยอะเลย อืม ผมไม่ล้มจริงครับตัวนี้น่าจะถึกน่าดูเลย น่าจะมีพรถึกนะครับ อ๋อขับรถไปไหนแล้ว กลับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับผม โอเค งับ ร้อย เอ็ม โฟร์ ครับก็คือว่าเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยไอคนเนี้ยที่เขามายิงเล่นนะครับก็คือผมโดนเขายิงนะครับแล้วผมก็กดชุบขึ้นมานะครับแล้วเหมือนว่าผมลุกไม่ขึ้นนะผมก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นบั๊กอะไรนะครับแล้วเหมือนว่าเขาคอมเมนต์มาบอกว่าผมบั๊กม้านะครับแบบว่าคานอย่างไวเลยจริงๆแล้วผมกดชุบนะครับแต่ว่าผมไม่ได้กดกระโดดขึ้นนะครับมันก็เลยเหมือนว่าคานไวนะครับผมก็เสียไปสองชุบอยู่เหมือนกันตอนแรกผมก็ไม่รู้นะผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าผมบั๊กม้าอะไรคือเห็นเขาคอมเมนต์มานะครับผมก็เลยถามน้องนะ น้องบอกว่าจะต้องกระโดดเอานะครับโอเคผมก็งงเลยนะครับว่าเออตกลงม้ามันขี่ได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับสวัสดีครับ